แก้มไปงานศพลุงของเพื่อน เป็นงานศพแบบพื้นบ้านจัดที่วัด หน้าศาลามีกระดานไว้อาลัย ให้งานเขียนชื่อนามสกุล วันเกิด และคำอาลัย เธอหยิบปากกาแล้วหัวเราะ
แกเขียนชื่อฉันไว้เลย เผื่อวันหลังไม่ได้มา
พร้อมเขียนชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของตัวเองจริง ๆ ลงไป ทุกคนหัวเราะไม่มีใครคิดอะไร
วันถัดมาแก้มรู้สึกไม่สบาย เริ่มฝันถึงคนในชุดขาวมาเรียกทุกคืน ทุกคืนจะได้ยินเสียงกระซิบว่า ของพร้อมแล้ว รอแค่เธอ แก้มไปหาหมอก็ตรวจไม่พบโรคผิดปกติพอขับรถผ่านวัดเห็นกระดานเดิม แต่ชื่อของเธอถูกเขียนไว้ด้วยหมึกแดง
วันที่ 7 หลังงานศพ แก้มเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ในเวลาเดียวกันกับที่งานเผาศพเดิมเริ่มขึ้น ในงานศพของเธอ ญาติพาแขกไปดูกระดานไว้อาลัยของงานก่อนหน้านั้น และพบว่าชื่อเธอเขียนอยู่ก่อนลุงนันจะตายเสียอีก คำล้อเล่นบางคำกลายเป็นคำเชิญถึงยมบาล